มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักแตงเด้อ ก็สิมีไก่ทอด แล้วหมูแดดเดียวทอดพี่น้องนี่ อันนี้ผักนึ่งพี่น้อง ดอกกระเจียวพี่น้อง กับนึ่งเห็ดเด้อ มื้อเนี่ย โอ้ย ตำบักแตงนะ ก็ตอนโคโลกะเหลี่ยงสินะ โอ้ย ตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เด้อ <laughs> มาเนี่ย มาหากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง โอ้ ได้ข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่งนี่ <laughs> หิวข้าวแฮง ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย โอ้ย จ้ำเปะก่อนเถอะเว้ย คำบักใหญ่ๆ <laughs> ดอกกระเจียวพี่น้อง หวาน หมูทอด หมูแดดเดียวพี่น้อง โอ้ย บักแตงกับตอนใหญ่โพด เอามาเนี่ย ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบพระคุณครับ